แม่ครับ ลูกขอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะ
มีผู้ใหญ่ไปไหม เป็นเด็กเป็นเล็ก ไปกันเอง แม่ไม่อนุญาต
แม่ไม่เข้าใจลูกเลยอะ
เหมือนว่าแม่ไม่เคยจะเข้าใจ เหมือนลูกขอทุกสิ่งก็ไม่เคยให้ลูกไป เหมือนว่าแม่กำลังจะขาดใจ เหมือนเรื่องเที่ยวทะเลจะไม่ได้ไป ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้ จะหว่านล้อมแม่ด้วยวิธีไหน ให้ไปขอพ่อคงไม่มีความหมายเมื่อบ้านนี้แม่ครอบครองเจ็บปวดที่บ้องหู แค่เรื่องไปทะเล แม่บนยันเช้าหูดับไปข้างหนึ่งเจ็บที่บ้องหู แม่ตบด้วยถาดไข่ถ้าเป็นแบบนี้เล่นของหน้าบ้านก็ได้ เจ็บที่ต้องรู้เพื่อนเพื่อนยังได้ไป แต่ทำไมแม่ของเราไม่ให้ไป พ่อก็มาบอก แบบนี้ต้องทำใจ เจ็บที่วันนี้แม่ไม่ยอม เจ็บที่บ้องหูแค่เรื่องไปทะเล แม่บนยันเช้า ดับไปข้างหนึ่ง เจ็บที่บ้องหู แม่ตบด้วยถาดไข่ถ้าเป็นแบบนี้เล่นของหน้าบ้านก็ได้